สวัสดีครับ พบกับสูตรที่ 4 นะครับ สูตรที่ 4 สูตรที่ 4กำลังจะมานะครับ เล่นกันยันเช้าเลยครับ สูตรที่ 4 ก็เป็นเลขตัวเดียวเหมือนกันครับ ก่อนแนะนำว่าอย่าเอาไปเล่นนะ มันไม่มาหรอก มันไม่มาหรอก <laughs> มันจะมาจริง
Okay.
ครับก็จะไหมเดี๋ยวอาทิตย์สั้นนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำมูก หวัด เพราะฉะนั้นโปรดสงสารนะ อุตส่าห์ทำให้ดูก็กดติดตามซะหน่อย จะได้ไม่พลาดโอกาสรวยนะครับ สำหรับสูตรที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วก็ กรุณาจดนะครับว่าสูตรชื่ออะไร โพสต์เพื่อเน้นจุดไหน นั่นไง เน้นจุดไหน อยากให้ทำยังไง อยากจะคุย กับข้าพเจ้าอยากจะขออะไร ก็ขอได้
บ้าเปล่าเนี่ย
ไม่บ้าครับขอได้แต่ว่า จะจัดให้หรือเปล่าก้อยบ่ฮู้บ่หันบ่มีเวลาหรือเปล่าครับ ไม่ต้องรอมากครับได้แน่นอนเดี๋ยวจะจัดให้ แน่นอนครับพี่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า พบกับสูตรที่ 4 ต่อไปครับ Formula 4 ครับ โอเคครับ Welcome everyone ครับติดตามได้เลยครับ สูตรที่ 4 นะครับสักครู่เดียว ครับ ดูไปนะครับสูตรที่ 4 มาแล้วครับพี่น้องทุกท่านครับ ว่ายังไงครับงงไหมงงไหม ไม่ต้องงงครับ สูตรที่ 4 เป็นเด่นตัวเดียวแต่ว่า อาจจะไม่มาต่อก็ได้นะครับ อาจจะไม่มาต่อ หรือว่าจะมาต่อเขาไม่รู้ครับ ขอแนะนำว่างวดนี้อย่าเพิ่งใช้นะครับ
บ้าเปล่าเนี่ย
อุตส่าห์เตือนครับ ถ้าเอาไปใช้ไม่มาแล้วจะ นั่นแหละจะร้องไห้ขี้มูกโป่งครับ โอเค วันที่1เด่น1ออก117วันที่2เด่น3ออก131วันที่3เด่น6ออก623วันที่4เด่น4ออก324วันที่5เด่น2ออก602วันที่6เด่น7ออก117
บ้าเปล่าเนี่ย
<laughs> บ่ได้บ้า แหม วันที่7เด่น1ออก510วันที่8เด่น6ออก760พี่น้อง ดู ดูกันนะครับพี่น้อง วันที่9เด่น6ออก643วันที่10เด่น1ออก515ครับพี่น้องครับ วันที่6โอ้ใช่ วันที่11เด่น4ออก840ครับ งวดที่12เดี๋ยวก่อน <laughs> งวดที่12เด่น0ออก903นั่นไงไก่เฟี้ยงกระจกมา <laughs> ตำรวจมาแน่เลย จับเลยครับคุณตำรวจ งวดที่14ครับเด่น4ออก564งวดที่15เด่น8ออก867งวดที่16เด่น3
บ้าเปล่าเนี่ย
<laughs> เด่น3ออกอะไรไม่รู้ครับ ก็แนะนำว่าอย่าเอาไปเล่นเอาไว้ก่อนเอาไว้ดูเฉยๆเอาไว้คิด ไว้รับสมองเล่นๆ ยังจะเด้ออีกอามเล่นก็ร้องไห้อีก โอเคครับเล่นก็เล่น แต่เล่นแล้วอย่าร้องไห้ ถ้ามันกินได้อย่าร้องไห้แต่ถ้าถูกก็ ดีใจด้วยนะครับ เอาละครับมาแล้ว วิธีการคำนวณนะครับ how to do how to calculate this formula ให้ใช้แสนบวกแสน บวกแสนบวกหมื่น แสนบวกแสนบวกแสนบวกหมื่นบวกสิบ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 ล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกสิบครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกแล้วครั้งที่สองบวกแล้วครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สาม สิบครั้งที่สี่บวกสิบครั้งที่สี่บวกศูนย์นะครับ How to do 100,000 plus 100,000 and plus 100,000 then plus 10,000 plus 10 plus 10 plus 10 three times and plus 10 down plus 10 down plus 10 down three times plus 10 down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  and plus 10 first 10 first and plus unit figure first time หน่วยครั้งที่หนึ่งอ่ะหน่วยครั้งที่หนึ่งนี่ หน่วยครั้งที่หนึ่งคือ is 3 แล้วครั้งที่สองอ่ะ 100 second time แล้วครั้งที่สองก็ is 0 100 second time 100 second time 100 unit second time ไหม and 10 10 three time 10 three time 10 10 three time ครั้งที่สามนะ is 0 10 three time and 10 10 four time 10 is 8 plus 10 plus 10 4 time is 8 and plus 4 0. This code is 0 โอเคนะครับ ก็เท่ากับว่าได้7บวก7คงไม่งงนะครับ ถ้างงก็ไม่ต้องทำ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ How to do how to plus 100,000 plus 100,000 is 7 7 plus 7 be equal 14 get back number is 4 lay this 4 plus 100,000 thousand is 7 plus be equal 11 and get back number is 1 plus Plus 3 3 คือ hundred 10,000 หลักหมื่นเนี่ย 10,000 plus นี่ 10,000 หนึ่ง 1 plus 3 equal 4 and you plus like this like down I scroll to down นี่ The end of calculate is 3 plus code 0 be equal 3 base number is 3 ถ้าเลขเด่นคือเลข 3 ครับพี่น้อง เข้าใจไหมเอ่ย ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้านะครับ <laughs> ไม่ต้องเข้าใจครับ ตามนี้ ได้เลขเด่นคือเลข 3 นั่นเอง This is single number of Thai lottery on 17 February 2019 ครับ เป็นยังไงบ้าง ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้เย่กันไปแล้วครับ เย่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 หวังว่าคงจะถูกใจในคำเตือนนะครับ ไม่ต้องเอาไปเล่น no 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 take this for formula no take to play Thai lottery this period 17 on February 2019 โอเคครับ ไม่ต้องเอาไปเล่นครับ เพราะว่าเลขเด่นอาจจะเป็นเลขดับ cut HTF maybe cut maybe good number I don't know. Thai lottery is out what number one นะครับ I don't know. I guess this four formula cut โอเคนะครับ พรุ่งนี้จะมีเลขอะไรอ๋อเดี๋ยวใกล้ๆจะโพสต์หลัก10กับหลักหน่วยบนของงวดที่แล้วที่ถูกครับ ที่ถูกออก 6 7 ด้วย ในเว็บสถิติร้านก็โพสต์พร้อมกับ YouTube ครับ ถ้าท่านไปดูใน YouTube งวดที่แล้วก็ต้องเห็นนะครับ เพราะว่าถูกจริงๆ พวกนี้มั่นใจว่าห้อง VIP จะต้องเข้าบนล่างครับแน่นอน นะครับคืนนี้ขอให้ทุกท่าน หลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์นะครับ เรามาพบกันใหม่ครับ See you again tomorrow. Goodbye. Goodbye ครับสวัสดีครับ ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าจนอย่าเจ็บครับปีใหม่แล้วขอให้ถูกหวยครับกดติดตามครับ You must subscribe to my channel for good luck and no missing. Don't subscribe to meet me every video. Okay.